ค่ำคืนคลี่คลุมผืนป่าในม่านสีดำสนิทมีเพียงแสงจันทร์เจือจางที่ลอดผ่านช่องใบไม้หนาทึบพอให้เห็นทางเดินดินแคบๆพาดผ่านความมืดมิดเสียงแมลงกลางคืนกรีดร้องระงมดังเพลงขับกล่อมของธรรมชาติทว่าใต้ร่มเงานั้นไม่มีความสงบสุขอีกต่อไป ชุมชนบ้านนาน้ำกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มทหารป่าที่ถือครองอาวุธผิดกฎหมายพวกมันเข้ามาอ้างสิทธิ์ในการควบคุมป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้โดยไม่มีใครขัดขืนได้ไม่ใช่เพราะชาวบ้านไร้พลังหากแต่เพราะการขัดขืนหมายถึงความตาย เด็กๆถูกแย่งพ่อแม่ผู้หญิงถูกบังคับให้เป็นคนครัวหรือเครื่องระบายอารมณ์ของผู้มีอำนาจส่วนผู้ชายที่แข็งแรงถูกจับไปเป็นแรงงานแบกของให้กองคาราวานค้าทรัพยากรผิดกฎหมายที่ลักลอบผ่านชายแดน แต่แล้วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีบางอย่างเปลี่ยนไป คืนแรกทหารป่าสองนายล้มลงไม่ไหวติงใกล้ค่ายหลังกองเสบียงโดยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ นอกจากก้อนหินเล็กๆที่ตกอยู่ข้างศพ คืนที่สองหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนหายไประหว่างออกเดินลาดเช้าตรู่วันต่อมาศพของเขาถูกพบแขวนอยู่บนต้นไม้สูง โดยมีหินก้อนหนึ่งยัดอยู่ในปาก พายุชายหนุ่มผู้ซ่อนตัวอยู่ในป่าคือผู้ลงมือทั้งหมด เขาเคยเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนประจำหมู่บ้านนาน้ำเป็นที่รักของเด็กๆและคนเฒ่าคนแก่แต่สิบปีก่อนครอบครัวของเขาถูกสังหารในการบุกยึดหมู่บ้านระลอกแรกเขาเท่านั้นที่รอดมาได้ ด้วยความกลัวความเจ็บปวดและความแค้นที่ฝังแน่นในหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นเขาหายตัวจากโลกภายนอกซุ่มฝึกตนในป่าอย่างลำพังไม่ใช่เพื่อเป็นนักฆ่าแต่เพื่อเข้าใจโลกธรรมชาติและอาวุธที่ไม่มีใครคาดคิดจะใช้ได้ในศึกแห่งความยุติธรรม ปืนสามารถฆ่าคนได้แต่ก้อนหินที่พุ่งจากมือที่มีศรัทธามันเปลี่ยนโลกได้ พายุศึกษาฟิสิกส์ของแรงเหวี่ยงมุมปาความเร่งความเร็วและการควบคุมลมหายใจเขาขว้างก้อนหินเป็นร้อยครั้งต่อวันจนสามารถทำให้หินพุ่งไปยังจุดใดก็ได้ในระยะเกือบสี่สิบเมตรโดยไม่คลาดเป้า เสียงเดินเท้าของทหารสองนายดังมาแต่ไกลพายุซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้พลางคลำหาก้อนหินก้อนโปรดน้ำหนักดีผิวสักหยาบเล็กน้อยจับกระชับมือ เขาหลับตาลงลมหายใจแผ่วสม่ำเสมอราวกับนักพรต เปรี้ยง เสียงแหวกอากาศสั้นๆดังขึ้นก่อนที่หนึ่งในทหารจะทรุดตัวลงอย่างไม่รู้ตัวเลือดไหลออกจากหน้าผากเป็นสายอีกคนตกใจพยายามคว้าปืนแต่ก่อนที่จะได้ยิง เปรี้ยง อีกร่างล้มลงกองกับพื้น เงียบกริบ พายุย่อตัวเดินผ่านร่างทั้งสองโดยไม่เหลียวมองดวงตานิ่งเฉยเขาไม่รู้สึกสะใจเขาแค่รู้ว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำคืนแล้วคืนเล่าเขาจะปรากฏตัวและหายไปในป่าราวกับเงาชาวบ้านเริ่มพูดถึง ผู้พิทักษ์ก้อนหิน ด้วยเสียงแผ่วเบาและหวังลึกๆว่าวันหนึ่งเขาจะมากวาดล้างปีศาจเหล่านั้นให้หมดสิ้น แต่ในโลกความจริงไม่มีใครชนะได้ตลอดไป ที่ศูนย์บัญชาการของกลุ่มทหารนายพันเจริญหัวหน้าฝ่ายยุทธวิธีขมวดคิ้วขณะอ่านรายงานล่าสุด ใครบางคนเล่นงานเราด้วยก้อนหินงั้นหรือถ้าเขาคิดว่านี่คือเกมเขากำลังเล่นกับไฟ เขาหัวเราะเบาๆแล้วสั่งการอย่างเฉียบขาด เอาตัวเด็กๆในหมู่บ้านมาให้หมด พรุ่งนี้เราจะตั้งกับดักคนดีให้จมในบาปของตัวเองรุ่งเช้าของวันถัดมา ท้องฟ้าเหนือบ้านนาน้ำกลับหม่นมัวอย่างผิดธรรมชาติทั้งที่ควรจะมีแสงแดดยามเช้าอาบไล้ยอดไม้แต่กลับถูกบดบังด้วยหมอกหนาทึบที่เหมือนกลืนกินทุกสิ่ง เสียงหวูดคำรามดังกึกก้องไปทั่วหมู่บ้านไม่ใช่สัญญาณเตือนภัยธรรมดาหากแต่คือคำสั่งรวบรวมตัวประกัน กลุ่มทหารป่าพากันบุกเข้าไปในแต่ละบ้านดึงเอาเด็กๆออกมาอย่างไร้ความปราณีเด็กหญิงชายวัยไม่เกินสิบสองร้องไห้ระงมขณะที่พ่อแม่ทำได้เพียงก้มหน้าอย่างหมดหนทาง ท่ามกลางความวุ่นวายเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมีนาถูกลากตัวออกมาจากบ้านไม้ไผ่ริมลำธารเธอพยายามขัดขืนแต่แรงของเด็กหญิงก็ไม่อาจต้านกำลังชายฉกรรจ์ ปล่อยฉันนะพ่อจ๋าแม่ อย่าให้กรีดนานเอาตัวไปไว้ลานกลางหมู่บ้าน หัวหน้าทหารกล่าวเสียงห้วนก่อนจะหันไปพูดกับลูกน้องเบา ฮ่าฮ่า อย่าให้เป็นอะไรเด็กคนนี้จะใช้ล่อหมอนั่นออกมา ใต้เงาไม้ริมเขา ขณะเดียวกันพายุซุ่มตัวอยู่ในเพิงไม้ไผ่หลังเก่าที่เขาสร้างขึ้นเองลึกเข้าไปในป่าเพิงแห่งนี้ไม่มีใครรู้จักไม่มีเส้นทางเข้าถึงไม่มีแม้แต่ควันไฟให้ตามกลิ่นทุกอย่างเงียบงันดั่งสำนักลับของนักพรต เขานั่งนิ่งอยู่หน้าแผนที่ที่ขีดด้วยฐานไม้ล้อมรอบไปด้วยก้อนหินสารพัดรูปร่างและขนาดซึ่งถูกจัดเรียงไว้อย่างพิถีพิถันเหมือนนักสะสมอาวุธโบราณ เสียงนกร้องเบาๆดังขึ้นจากกิ่งไม้ด้านหลังเป็นสัญญาณที่เขาฝึกไว้กับธรรมชาติเพื่อบอกว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ลานกลางหมู่บ้าน พายุลุกขึ้นช้าๆหยิบผ้าคลุมเก่าๆมาพาดบ่าพร้อมใส่ถุงใส่ก้อนหินสองสามก้อนเข้าไปในกระเป๋าผ้าดิบที่เย็บด้วยมือไม่มีดาบไม่มีปืนไม่มีเครื่องมือยุทธวิธีมีเพียงความเงียบกับหินในมือ เขาไม่ต้องการให้ใครเห็นหน้าเพราะตนไม่มีชื่อไม่มีบ้านไม่มีแม้แต่ตัวตนในบัตรประชาชน ลานกลางหมู่บ้าน เด็กๆยืนเรียงแถวไว้ เสียงตะโกนของทหารดังขึ้นขณะพวกมันตั้งวงล้อมรอบตัวประกันมีนานั่งคุกเข่าอยู่หน้าแท่นไม้อยากมีผ้าปิดปากไม่อาจพูดหรือร้องขอความช่วยเหลือได้อีก ในระยะไกลท่ามกลางใบไม้หนามีเงาหนึ่งโผล่พ้นออกมาพายุใช้กล้องสองตาแบบโบราณส่องดูสถานการณ์ก่อนที่สีหน้าจะเคร่งเครียด กับดักเขากระซิบ เขารู้ดีว่าการลอบเข้าไปในสถานที่ที่เปิดโล่งเช่นนี้คือความเสี่ยงการเคลื่อนไหวผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจหมายถึงหายนะแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะถอย ศึกเริ่มต้น ทหารสองนายยืนเฝ้าอยู่ข้างมีนาพลันมีเสียงฟิวดังขึ้นเงียบเงียบหินก้อนหนึ่งพุ่งมาจากมุมอับกระแทกเข้าขมับทหารคนแรกจนทรุดลงในพริบตา อีกคนหันขวับไปพร้อมคว้าปืน แต่ก็ไม่ทันหินก้อนที่สองพุ่งเข้ากระแทกฝ่ามือเขาอย่างแรงปืนร่วงลงพื้นพร้อมเสียงกรีดร้อง ผู้คนตะลึงงันไม่มีใครเห็นแม้แต่เงาผู้ลงมือ เขามาแล้วมันอยู่แถวนี้หัวหน้าทหารตะโกนลั่น กลุ่มทหารกรูเข้าป่าด้านทิศตะวันตกที่คาดว่าเป็นต้นทางของก้อนหินแต่ไม่มีใครสังเกตว่าเงาหนึ่งเล็ดลอดจากอีกฟาก เข้าไปปลดพันธนาการเด็กหญิง อย่ากลัวฉันอยู่กับเธอ เสียงของพายุดังเบาๆใกล้หูมีนาขณะเขาคลายปมเชือก เด็กหญิงน้ำตาไหลพรากไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเธอเชื่อทันทีว่าเขาคือผู้พิทักษ์ในตำนาน กับดักซ้อนกล แต่แล้วเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นใต้ฝ่าเท้าพายุ กับระเบิด เขากบฟันแน่นหลับตาลงร่างกระตุกแต่แทนที่กับระเบิดจะทำงานกลับมีเสียงหัวเราะเบาๆดังจากหลังแนวไม้ รู้ไหมพวกฉันปลอมมันไว้ นายพันเจริญเดินออกมาจากเงาไม้ถือปืนสั้นจ่อมาที่หัวของเขา แกเก่งฉันยอมรับแต่การต่อสู้จบลงตรงนี้แล้วล่ะนักล่าหิน ทุกสายตาหันมาที่พายุขณะที่เขายืนอยู่เหนือกับระเบิดปลอมมีปืนจ่อมีดาบล้อมและผู้คนคาดว่าเขาจะแพ้ แต่พายุยังคงยืนนิ่งดวงตาแน่วแน่เยือกเย็นราวน้ำแข็ง ผมยังไม่ได้ขว้างหินก้อนสุดท้ายเสียงลมหายใจเงียบงันประหนึ่งเวลาหยุดนิ่ง ท่ามกลางปืนจ่อปากกระบอกหลายกระบอกหันไปยังชายผู้ไม่มีอาวุธใดนอกจากก้อนหิน พายุยืนอยู่อย่างสงบนิ่งท่ามกลางวงล้อมของทหารป่าราวสิบคนทุกคนต่างมีปืนมีมีดและความมั่นใจว่าครั้งนี้คือจุดจบของตำนาน ขว้างหินงั้นหรือ นายพันเจริญแสยยิ้มเยาะ ที่นี่ไม่มีที่ให้หินกลิ้งไปไหนได้อีกแล้ว แต่พายุไม่ตอบคำสักคำเขาเพียงแต่มือขวาไปยังกระเป๋าผ้าดิบอย่างช้า ฮ่าฮ่า ตึง ก้อนหินหนึ่งเดียวที่เหลือถูกหยิบออกมาเบาๆน้ำหนักของมันมากกว่าปกติเล็กน้อยแต่เพียงพอให้เกิดแรงเฉือนมหาศาลเมื่อปาในมุมที่เหมาะสม ถ้ายิงเขา เสียงใสเล็กของเด็กหญิงมีนาดังขึ้น พวกคุณจะกลายเป็นฆาตกรในสายตาเด็กทุกคนที่นี่ คำพูดนั้นกระแทกใจคนบางคนที่ยืนอยู่แถวนอกสุดบางคนเริ่มลังเล เงียบไปเด็ก นายพันเจริญตะคอกและหันปืนใส่เด็กหญิง แค่เหวี่ยงหินไม่ได้ช่วยใครได้จริง แต่ก่อนที่เขาจะจบประโยคพายุขว้างหินก้อนนั้น หนึ่งในล้าน เสียงหินแหวกอากาศพุ่งออกไปในวิถีโค้งขึ้นด้านบน ไม่ใช่การขว้างใส่ใครตรง ฮ่าฮ่า แต่ปาใส่โคมไฟแก๊สแรงดันสูงที่อยู่เหนือหัวพวกทหาร ซึ่งพวกมันจุดไว้เพื่อให้มองเห็นกลางลานในช่วงเช้าหมอกหนา ปัง แรงระเบิดเล็กๆจากถังแก๊สที่แตกสะเก็ดพุ่งไปโดนกระสุนสำรองในเป้ของทหารใกล้ๆทำให้เกิดแรงปะทุต่อเนื่องเป็นโดมเพลิงแผ่ลามกระจายรอบวง เสียงกรีดร้องดังสนั่นทหารหลายคนหงายหลังล้มทับกันบางคนโดนสะเก็ดไฟบางคนพยายามคว้าปืนแต่ไม่เห็นเป้าหมายเพราะหมอกกับควันหนา พายุอุ้มมีนาขึ้นจากพื้นวิ่งพุ่งฝ่าความโกลาหลไปที่แนวไม้โดยไม่หยุดมองย้อนกลับ เสียงหลังม่านควัน ไล่ล่ามันอย่าให้รอดไปได้ เสียงคำรามของนายพันเจริญดังขึ้นในหมอกกลุ่มทหารป่าพยายามวิ่งตามแต่ทิศทางในป่าที่ซับซ้อน ทำให้พวกมันหลงอย่างรวดเร็ว หนึ่งในหัวหน้าหน่วยมองรอยเท้าและตะโกนขึ้น รอยเท้าหายไปตรงนี้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือเส้นทางนั้นพายุใช้วิธีเดินถอยหลังในบางช่วงทำให้ดูเหมือนเดินหายเข้าไป ทั้งที่จริงแล้วเขาเลี้ยวกลับและวกอ้อมอีกทิศหนึ่ง หลบหนี หลังจากวิ่งฝ่าดงไผ่พายุพาเด็กหญิงมาหลบอยู่ในโพรงไม้กลวงริมลำธารเล็กๆเขาจุดไฟอย่างเงียบๆและต้มใบยาสมุนไพรที่เขาเก็บไว้ใช้ประคบแผลถลอกเล็กๆที่มีนาได้จากการลากตัว เด็กหญิงจ้องเขาด้วยแววตาอึ้งระคนสงสัย คุณคือฮีโร่เหรอคะ พายุนิ่งก่อนจะส่ายหน้าเบา ฮ่าฮ่า ไม่ ฮีโร่ไม่ใช้หินฆ่าคน เธอเงียบไปแล้วพึมพำเบา ฮ่าฮ่า แต่คุณก็ช่วยคนโดยไม่ฆ่าทุกคน เขาชะงักใจหนึ่งสั่นเล็กน้อย นานแค่ไหนแล้วที่เขาลืมไปว่าเขาเคยมีหัวใจ การเปลี่ยนผ่านของคน เช้าวันถัดมาในหมู่บ้านนาน้ำชาวบ้านเริ่มรวมตัวพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ตำนานนักล่าก้อนหินกลายเป็นมากกว่าเรื่องเล่า แต่ในอีกมุมหนึ่งนายพันเจริญยังคงมีชีวิตเขายืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงที่เผาแคมป์ชั่วคราวของเขาและพึมพำด้วยความแค้น ถ้าหินคืออาวุธของแก งั้นฉันจะเอาไฟมาล้างแค้นให้หมดทั้งป่า เขาส่งสัญญาณเรียกเครื่องจักรเก็บเกี่ยวป่าจากฐานใหญ่กลุ่มอาวุธหนักกำลังเคลื่อนพลมุ่งหน้ามายังป่าฝั่งตะวันออก พายุรู้ว่าเกมเพิ่งเริ่ม เสียงเครื่องจักรหนักคำรามรอบป่าฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านนาน้ำกลิ่นควันและฝุ่นคลุ้งไปทั่วความหวาดกลัวเริ่มสะสมในดวงตาของชาวบ้านที่เฝ้าดูจากระยะไกล นายพันเจริญไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือเขาสั่งการให้เครื่องจักรค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปในป่าอย่างช้าๆแต่ไม่หยุดหย่อนเป้าหมายชัดเจน ทำลายแหล่งที่อยู่และทรัพยากรที่ชาวบ้านอาศัย พายุซ่อนตัวอยู่บนยอดไม้สูงเขาใช้ความชำนาญและความรู้ในป่าปีนขึ้นสูงเพื่อติดตามทิศทางของเครื่องจักรและกองกำลังทหาร ในมือยังคงถือก้อนหินก้อนเดิมน้ำหนักในมือไม่ได้น้อยลงเพราะมันไม่ใช่แค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหวังและความยุติธรรม ทุกอย่างจะจบลงที่นี่และวันนี้หินก้อนนี้จะไม่ใช่แค่ก้อนหิน พายุขว้างก้อนหินไปที่ใบพัดของเครื่องจักรเก็บเกี่ยวหินพุ่งเข้าเป้าก่อให้เกิดเสียงดังสนั่นและประกายไฟ เครื่องจักรชะงักทันทีและหยุดหมุน เสียงตะโกนและปืนดังขึ้นเมื่อทหารป่าพยายามไล่จับพายุ แต่เขาไม่หนีไม่หลบแต่สู้กับทุกคนด้วยก้อนหินของเขา ก้อนหินพุ่งไปชนที่หัวเข่าแขนและใบหน้าของศัตรูด้วยความแม่นยำและความรุนแรงที่น่าประหลาดใจ ทหารล้มลงทีละคนไม่มีใครคาดคิดว่าชายคนนี้จะทำลายกองกำลังได้ด้วยก้อนหิน ขณะที่การต่อสู้ดุเดือดกลับมีชายชุดดำลึกลับคนหนึ่งเงียบๆเดินผ่านกองทัพทหารเขาสังเกตการทุกอย่างด้วยสายตาเย็นชา ชายคนนั้นคือใครเขาเข้ามาในเกมนี้เพื่ออะไร หรือว่าเขาจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของชาวบ้านและพายุ เมื่อค่ำคืนมาถึงพายุและมีนาได้พักผ่อนในถ้ำลึกกลางป่า คุณไม่กลัวเลยหรือมีนาถามเสียงสั่น กลัวแต่ถ้ากลัวแล้วไม่ทำอะไรโลกก็ไม่เปลี่ยน พายุตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ก้อนหินที่ผมถือไม่ใช่แค่ของมีค่าแต่คือบทเรียน ว่าความกล้าหาญอยู่ในมือของคนธรรมดา เพียงแต่ต้องรู้ว่าจะปาไปที่ไหน มีนายิ้มอย่างเข้าใจรู้ว่าเธอไม่ใช่แค่เด็กน้อยธรรมดาอีกต่อไปแต่คือความหวังของชุมชน ยามรุ่งสางในหมู่บ้านนาน้ำบรรยากาศยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและเศร้าสร้อยชาวบ้านออกมารวมตัวกันเพื่อประเมินความเสียหายหลังจากการเผชิญหน้ากับกองกำลังทหารป่าที่ถล่มเข้ามา พายุยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขามือที่ถือก้อนหินยังไม่ปล่อย แต่ครั้งนี้ก้อนหินไม่ใช่เพียงอาวุธเท่านั้นมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านและความไม่ยอมแพ้ เราต้องยืนหยัดเพื่อบ้านของเรา พายุพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้จะมีไฟและปืนเราก็ยังมีหัวใจและก้อนหินนี้ ในที่ลับตาชายชุดดำลึกลับคนนั้นกำลังพูดคุยผ่านเครื่องสื่อสารเสียงเบา ภารกิจล้มเหลวในรอบนี้แต่เขายังมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ ชายคนนั้นบอกเสียงเย็น เราต้องหาวิธีหยุดเขาให้ได้ก่อนที่ก้อนหินจะกลายเป็นความหวังของทุกคน เสียงตอบกลับมาเบื้องหลังว่า นายพันเจริญกำลังเตรียมส่งกำลังเสริมชุดใหญ่ คราวนี้เราจะไม่ยอมให้มีการต่อต้านอีก นายพันเจริญอยู่ในห้องบัญชาการ เขาวางแผนลอบโจมตีครั้งใหญ่เพื่อทำลายชุมชนและกำจัดพายุ แต่ในใจเขาแฝงไปด้วยความกลัวและความเครียดแค้นที่ลึกซึ้ง ก้อนหินก้อนเดียวสามารถล้มล้างแผนการของฉันได้ เขาพึมพำด้วยความโกรธ คราวนี้ฉันจะใช้ไฟกับเหล็กกล้าทำลายทุกอย่างให้หมด คืนหนึ่งมีนาเดินเข้าไปในป่าเพียงลำพัง เธอค้นพบหลุมฝังศพเก่าแก่แห่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีร่องรอยของผู้คนที่ถูกฆ่าระหว่างการรุกรานก่อนหน้านี้ จากนั้นเธอก็เจอสมุดบันทึกเก่าๆที่เล่าเรื่องราวของชาวบ้านที่ถูกกวาดล้าง และข้อมูลที่เชื่อมโยงกับชายชุดดำลึกลับพายุและมีนากลับมารวมตัวกับชาวบ้านอีกครั้ง พายุพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เรื่องราวของพวกเขาคือเหตุผลที่เราต้องสู้ เราไม่ได้สู้เพื่อแค่วันนี้แต่เพื่ออนาคตของทุกคน ชาวบ้านลุกขึ้นพร้อมกันสัญญาว่าจะยืนหยัดแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก รุ่งเช้าของวันใหม่ กลุ่มทหารป่าที่นำ โดยนายพันเจริญ และกำลังเสริมชุดใหญ่เคลื่อนพลเข้าสู่หมู่บ้านนาน้ำ พร้อมกับอาวุธหนักและแผนการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ชาวบ้านและพายุเตรียมพร้อมรับมือพวกเขาใช้ป่าเป็นกองกำลังซุ่มโจมตี และวางกับดักไว้ตามจุดต่างๆเสียงปืนดังกระหึ่ม ท่ามกลางต้นไม้สูงก้อนหินถูกขว้างออกไปอย่างแม่นยำในจังหวะที่เหมาะสม ส่งผลให้กองกำลังทหารป่าล้มลงทีและคนบางคนถูกสะเก็ดไฟจากกับดักระเบิด พายุยืนหยัดกลางสนามรบมือที่ถือก้อนหินแน่นราวกับมันคืออาวุธเดียวที่เขามี ในขณะที่มีนาและชาวบ้านช่วยกันปกป้องพื้นที่ ในช่วงเวลาที่ดูเดือดที่สุดพายุเผชิญหน้ากับนายพันเจริญ สองฝ่ายสบตากันด้วยความแค้นและความเชื่อที่แตกต่างกัน ก้อนหินของแกจะทำอะไรฉันได้ นายพันเจริญตะโกนด้วยความโกรธ วันนี้จะพิสูจน์ว่าความยุติธรรมอยู่ในมือของคนธรรมดา พายุขว้างก้อนหินที่หนักแน่นที่สุดพุ่งตรงไปยังนายพันเจริญ ก้อนหินพุ่งทะลุผ่านหมวกกันน็อกและโดนเป้าหมายจนล้มลงกับพื้น หลังจากการต่อสู้ยืดเยื้อกองทัพทหารป่าถูกบดขยี้ พายุและชาวบ้านสามารถปกป้องหมู่บ้านนาน้ำไว้ได้ ท่ามกลางความสงบหลังสงครามพายุยื่นมือให้มีนา และพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของฉัน หรือของพวกเราแต่คือชัยชนะของความยุติธรรม และความกล้าหาญ ชาวบ้านล้อมรอบก้อนหินก้อนเดิมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ พายุยืนขึ้นบนเนินเขามองไปยังท้องฟ้ากว้างใหญ่ ก้อนหินอาจดูธรรมดาแต่ถ้าเราใช้มันด้วยหัวใจ และความตั้งใจมันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เสียงหัวเราะและความสุขเริ่มกลับคืนมาในหมู่บ้านนาน้ำ ความหวังถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง